สวัสดีจ้าพี่น้อง มาแล้วมาหอดแล้วพี่น้อง แม่ลำเภาตาลุวันพาเพลินมาหอด กับอาจารย์ใต้มาหอด บ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนนี้ มาหอดเฮียน เฮียนย้ายกับเขาบ่ได้พี่น้องจักว่าย้ายไปไส บ่เห็นโทรหาว่าอยู่ในบ้านพะนะ <laughs> แต่ว่ามาหอดนี่เสื้อผ้าตาก เต็มอยู่เฮียนแม่ลำเภานี่ มาหอดแล้ว ผู้ใดมาอยู่เฮียนถือสิทธิ์มาอยู่เฮียนเนี่ยบาทที่เนี่ย <laughs> เอามันจิตใจให้ละติบาทที่เนี่ย เฮ้อเฮ้อ อู้ผู้ใดมาสิมาถือสิทธิ์อยู่อยู่เฮียนแม่ลำเภาบาทที่นี่ เอ้ยผู้ใดบาทที่นี่สวัสดีค่ะ
พามาตาก
เอ้ยมาหอด หายายบ่เห็น มันผู้ใดมาอยู่เฮียนเสียผ้าหน้าแพ้วขาวอากลาก จะว่าสีใดเป็นสีสิวสีแหล่ปานมาล้ำขอเข่าบาดที่นี่ <laughs> คุณเวอร์สเตอร์รูด <laughs> โอ้ยมันเย็นซะแล้วเยอะนี่
แห้ง
เย็นคือสิตายได้เย็นแม่ลำเภา เอ้ยเอาเอาเอาถอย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 หักเบิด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  <laughs> หัวหัวหักเบิด <laughs> เอฟซีเพิ่นว่าใครไปฮอดบ้านแพงแล้วรายงาน รายงานให้ฮู้นำแม่เด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้แม่ลำเภากับอาจารย์ใต้เดินทางถึง บ้านแพงโกสุมกระท่อมน้อยซิตี้แล้วพี่น้องอ่ะ เข้ามาเข้ามาเข้ามา <laughs> พอพอ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> ถอยคักถอยแน่แท้ อ่า โอเคสวัสดีสวัสดีฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วยืนยืนยัน <laughs> เราจะว่าเสียผ่านนะแพ้อีหยังปานมาล้ำขวาเข่าแต่ประเด็น <laughs> จ้าจ้าจ้าโอเคโอเค อ่าถอยมาถอยมาถอยมา <laughs> เพิ่นเดี๋ยวรถมอไซค์ลงพี่น้อง <laughs> พอดีพอดีมีหมอลำขวาเข่ามานอนถ่าเอามอไซค์ลงซอยกัน <laughs> ถอยมาถอยมาถอยมา โอเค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 พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> โอเคมามามา ซ้ำนี่ละ เอาซ้ำนี่ละ <laughs> เอามาฮอดบ้าน
ปวดขาเลยพี่น้อง ปวดขา
เป็นที่เรียบร้อยแล้วเอารายงานดูบัดนี้ว่า ผู้ลางคนว่าฮับใหญ่เป็นตาย้านไปนำแม่เด้อว่าซั่นรายงานให้ฟังดูบัดนี้
หมู่บ้านโทรหาแล้ว ว่าบ่ทันได้มา สิไปหาแม่อยู่กรุงเทพจักมื้อว่าซั่นพอได้ว่าหาเที่ยวหัวหน้าเพิ่นพาปิดวงเด้ว่าซั่นผมไปบ่โดนดอกว่าซั่น
เออ เออเพิ่นสิพอพอดีพี่น้องเพิ่นขึ้นมาบ้านเพิ่นสิลงไปกรุงเทพนำกัน
แต่ แม่น ลงไปกรุงเทพเลยสิไปเล่นนำแม่เพิ่นก็สิมาอยู่ดอกพี่น้องคุ้มให้มาอยู่ก็บ่มา
ไป นำแม่
หมอคิดว่าแม่หมออยากกิน
<laughs> ว่าสิแวะไปรับเอาเขาว่าย่านเฮาย่านเฮาแวะไปรับเอาแหม
แม่น
เออว่าเพิ่นสิแวะเพิ่นสิไปกรุงเทพจักมื้อสองมื้อว่าซั่นเพิ่นว่า
เอา
เลยว่า บ่ได้ใหญ่มานำเพิ่นเพิ่นว่ารับเอาใหญ่มานำแม่เด้อ
เออ เดี๋ยวเอาของลงก่อนถ่ายยายก่อนนะครับพี่น้อง
จ้า ยายกำลังสิมาว่าซั่นโทรไปบอกแล้ว
บ่ เอ
กำลังสิมา
เบอร์เอาเอามอไซค์ลงซอยพอเนี่ย
<laughs> เอ้าเท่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 าเฮ็ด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 
พี่รถ
พี่น้องเอ้ยดีใจหลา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 ยดีใจเฮาฮอดบ่ได้ไปเอิ้นเฮาฮอดบ่ได้ไปเอิ้นเฮาฮอดบ่ได้ไปเอิ้นถึงถึงอุ้ยฮอดบ่ได้ไปเอิ้นโอ้ยดีใจหลายดีใจหลายดีใจหลายเอ้ยฮอดบ่ได้ไปเอิ้นเพิ่นได้ยินเสียงเพิ่นมาเอง อ่าร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน
โอ้ยปวดขาปวดขา บ่ได้ขับรถโดนๆปวดขาโอ้อาจารย์ที่ขึ้นนี่
เอามาปัดเลยบาดนี้
มาเบิดเลยว่ะ
<laughs> ดีใจหลาย
เดี๋ยวมาเนี่ย
ใส่แตกกับมาตัวเด็ก
เอ้ยดีใจหลายได้ยินแต่เสียงก็มาว่าบ่ได้ไปเอิ้น เออ ไม่ได้อยู่หลายวันไม่ได้อยู่หลายวัน
ฝนตกแห้งบ่
ไว้มาถูก
ฮะ
<laughs> ไม่ได้อยู่หลายวันโอ้ยพุ่นน่ะ ผักทุกอย่างเท้าเคี้ยขึ้นบักคักเลยบัดนี้พี่น้อง อืม
อยู่บ้านเขาจะกระสอบก่อน
<laughs> เอ้ยบักพริกงา เบิ่งบักพริกงากันโอ้บักพริกงาเป็นหน่วยแล้วเด้อ ว่าตั้งแต่งาแล้วปลูกบักพริกก็เป็นหน่วยยังว่าบักพริกอันนี้มันเป็นหน่วยซ่าพุ่นน่ะหน่วยกำลังดกอากลากแล้วพี่น้อง อืม กำลังเป็นหน่วยแล้วกำลังเป็นหน่วยแล้วเขาก็งามคัก เขาก็งามคักแม่ละพ่อไปข้าวเดียวกับคุณมาเขา ก็งามคักแล้ว
บังเอาขาลงมาตัด
ไปเลย
โอ้โหขาขามันหัก
โอ้ย
ฮะ
ขามันหัก
โอ้ขาย่างหัก
โอ้มอเตอร์ไซค์ลมแห้งเติมน้ำมันเมื่อวานนี่นึง
กินน้ำมันควนเลย
เอ้ย อาจารย์ใต้อันอัน อันซีเมนต์ตอนเจ้าโดดอัน ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นบักไว้หั่นน่ะ
อ่ะ
ดีไปยังบ่ล้มทับจักรยานข่อย
จักรยานหลายคันอยู่
<laughs> ดีไปยังบ่ล้มทับจักรยาน อาจารย์ตายแล้วอันโดดอันเพิ่นเฮ็ดคว้าสะพานไว้
โอ้ขายังนะ
เออเอาเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ไปออก
เอ้ย
เกิดอุบัติเหตุอยู่เทิงรถแจ้รถ
เอ้ย
เอาขึ้นเป็นสั้นขึ้นเป็น
คือเป็นสั้นบัดเนี่ย
โอ้
เจ้าโดดตรงคว้าสะพานมองออกมาจากบ้านพ่อไปทุนน่ะน่ะ เออเออเอาอันนี้ออกก่อนเอานี่ออกก่อนพอ เอ้ย ขาหักข้อล้อเลย ทำลายร่างกายอันมอไซค์ข่อยขาหักข้อล้อเลย <laughs>
ว่ามันน้ำมันเฮียพร้อมสิ
กะซื้อย่างตัว น้ำมันเติมมื้อวานนิดนึง <laughs> พากัน พากันว่าเติมจากอันว่าน้ำมันเมื่อวานนิดนึง
ยักษ์เขาเนี่ยอะไรเนี่ย
เออเอาเอาเอาเดี๋ยวแม่ละเผาเอารถลงซอยจันตายกันพี่น้อง
ว่าสีสอดมือ เงินสอดมือเลย
ว่าสิสอนมื้ออื่นว่ายายบ่มีหมู่
เออ
ก็เลยมาโทรหายายยายก็บ่รับ
ไปอยู่ใส่ไปใช้มือ
อุ่นอยู่ในบ้านโทรไปหาแล้วตอนนี้โทรไปหาแล้วเดี๋ยวเอาขออนุญาตแม่ลำเผาเอา
จะขั้นเลยจักรยาน
มอไซค์ลงซอยจันตายกันพี่น้อง
สี่สิบเองทั้งหมด อุบัติเหตุซ้ำซ้อน รถล้มอยู่รถล้มอยู่เทิงรถโอ้ยมันก็พอนี่ล่ะ
<laughs> ไปอยากหัวแต่บาดนี่เอาเดี๋ยวคุณยายมาแล้วเดี๋ยวคุณยายมาแล้ว
นี่เสียงรถใหญ่มากบ่ เนี่ย
ได้ยังไหมเนี่ยเอาเอาเอาเดี๋ยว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 
อุบัติ
อาสวัสดีค่ะบู๊ยไปอย่างนั้นเนาะแม่ก็
สวัสดีสวัสดีครับปัดตัว
ว้าย อะไร เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อุบัติอุบัติเหตุซ้ำซ้อนรถล้มอยู่เทิงรถ
รถล้มทั้งรถอันอันขาย่างหักคอรอเอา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 ขออนุญาตแม่ละพ่อเอาลงซอยกันกันพี่น้อง จ้าเอาลงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้เอาทางทางในบ่เป็นหยังจักรยานบ่มีการเสียหายอีหยังมีตั้งแต่รถอาจารย์ตายคันเดียว <laughs> โดด เอ้ยอีเฒ่าอัน ขาหัก
ขายังหัก
อาจารย์ตายอันไปพ่อบางเพิ่นเฮ็ดอัน อัน เฮ็ดถนนพอดีมันเป็นบักขึ้นลื่นนั่นล่ะ แล้วหลอนเบรกแล้วก็โดด มันโดด มอไซค์ก็สิฟงขึ้นก็สิแทกลงตัวบัดนี้
โอ้ยวันมาวัน
อืม
กระแทกกระแทกซ้ำน้ำบ่หนามีปัญหาเด้อันขาขาที่เพิ่นเชื่อมมันบ่ดี
มันว่าดีเดี๋ยวไปเชื่อมไม้ให้อาจารย์ตายเจ้าเจ้างานเข้าเจ้าละ
บ่ต้องเชื่อมดอกขี่ไปพิงไว้ก็บ่ไม่ก็
เอาเอาไปคันบ่ซั่นกะคันบ่มีสองอย่างให้เลือก คันบ่ไปเชื่อมกะคันไปพ่อไปฮอดหม้องใดก็ไปหาพิงหลักเสาไว้พิงต้นไม้ไว้
อ่ะพี่น้องเฮากินข้าวครับเมื่อกินข้าวนำกันครับพี่น้อง ฮอดจักโมงบ่ายสองโมง
บ่ายสองโมงไปฮอด
ออกมาจากพุ่นสองโมง
จอดดูอาจารย์ตายจอดดู ดูบัดบัดฮอดโกสุมเขาบอกให้จอดซื้อหมากไม้หมากไหลนะก็บ่จอดจักหม่อง
เอ้ยเนี่ยออกเป็นคุ้มเครือเนาะ
โอ้ยก็ยังว่าอันนั้นเพิ่นขายหยังอาจารย์ตาย
บ่บอก บ่แล้วนั่น ย่านไปจอดให้จอดหน้าตลาดเนาะก็มันบ่ฮู้จักมัน
อืมก็ยังว่า
ครับ
อันนั้นเพิ่นจอดเพิ่นขายหยังเนี่ยอาจารย์ใต้ก็ยังบอกว่ากันว่าโกสุมมันคันมีหม่องจอดจอดให้แหน่เด้อ
โอ้เอาซั่นน่ะบ่เป็นหยังดอกยังค่อยไปใหม่
อ่ะอุ๊ย
เอ้ากะแพ้ตัวนี้เอาไปอาบน้ำ
อ๋อ <laughs> เอามาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
น้ำแข็งแม่ก็ซื้อมาแล้ว
อ่ะ เอา
อันนี้อันนี้อีพุก
มา
อีพุกหนึ่งไว้แล้วไม่ได้หาแนวแกงใจ
<laughs>
อันนี้หัว
บ่ยากเฮ็ด
อันนี้หัวอีพุก
อันนี้หัวเอาไปปลูกสวนเฮา
อันนี้หัวอีพุก
ย้ายไปเลย ไม่ต้องหัว
ที่แรกว่าจะมามื้ออื่น
แล้วแม่
วันนี้ กับแม่น่ะว่าบ่มีหมู่เนาะ
แม่บ่มีแล้วแม่อยู่ผู้เดียว
ว่าว่ายายอยู่ผู้เดียวอาจารย์ใต้แล้วว่าเอ้าข้ายายอยู่ผู้เดียวเขากลับมื้ออื่นเนาะน่ะเว้ากับยายวันนี่ มื้อเช้าลูกก็โทรมาแม่ก็บ่รับเนาะ โทรเข้าหา
อยู่บ่
บ่แล้วโทรหาติดโพดทางบ่รับ
กลับมือนี้กลับมือนี้กลับมือก็บ่ได้กลับข้างเดียวกัน
เรียนโตคือหยังนี่ <laughs>
เอามือ บ่บ่อาจารย์ครับมีปูอาจารย์ อาจารย์ปูนั่งกินเขาด้วย ซ้ำซ้อน
ค่ะ เอาพี่น้องวันนี้มากินข้าวนำกัน
มัน
เอาหอดยาย
เขาเด้อ
หาตำบักหุ่งหาแนวกินมาทาเราลูกคนบ่ได้หยังมาฝากได้นิดหน่อยบอกว่าอาจารย์ใต้จอดบ่จอดก็เลยได้
โอ้
มันรถหลายพี่น้อง
ได้หยังมาฝาก
มันเจ้าของมันเป็นรถคันใหญ่แล้วมันจอด
แนวกินเฮาก็บ่อึดแม่เอาหมูมาถุงบักใหญ่
อีกแล้วหมูอีกแล้วหมูอีกแล้วพี่น้อง
<laughs> แล้วหมูอีกแล้วหมูอีกแล้ว
ตากแดด ตากแดดไว้
<laughs> รถคันใหญ่จอดใส่ก็ยากเอามากินข้าวนำกันพี่น้อง
ยายก็แต่งผักให้จ้ะ
เอา รายงานตัวแล้วว่าแม่ลำพ่ออาจารย์ใต้ถึงบ้านแพงโดยความปลอดภัย
แต่ว่าแต่ว่า
โอ้ยแม่แม่ก็ดีใจแล้วมื้อนี้แม่มีหมู่
<laughs> ว่าจะไปยายบ่รู้จักได้ว่าลูกสิมา
บ่แล้ว
อุบัติเหตุซ้ำซ้อนพี่น้อง
<laughs>
รถล้มอยู่เทิงรถ
รถล้มทั้งรถขาหักทั้งรถอ่ะ
อหย่างว่า รถขาหัก
แต่ว่าคนถึงบ้านโดยปลอดภัยพี่น้องอ่ะ
อืม ครับพี่น้องกินของ
อุบัติเหตุแบบ
กินข้าว
เหมือนกันครับ
นั้นก็บ่
น้ำกัน
ครับ
เป็นหยังดอก
<laughs>
ติดตามตอนต่อไปนะครับพี่น้องเอาสุดท้ายไปเมื่อพี่น้องเฮา
ค่ะ
อยู่ดีกินแซ่บสุขูทุกคน
ค่ะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ดีค่ะ
สวัสดีค้่ะ
เอ ยดี